สวัสดีครับฟ้าห่มดินในวันนี้นะครับขอนำทุกท่านมาติดตามรับชมกิจกรรมจิตอาสาพระราชทานตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่อำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับที่นี่พี่น้องประชาชนเขาร่วมกันพัฒนาวัดโคกมะตูมนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กำเนิดจิตอาสาพระราชทานนะครับเพื่อเป็นการรวมความสามัคคีของคนไทยในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อพัฒนาในพื้นที่ต่างๆให้มีความเจริญก้าวหน้าและเกิดประโยชน์ต่อชุมชนอย่างถาวรวันนี้มาทำจิตอาสาพระราชทานเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 อำเภอหนองแค องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไข่น้ำ กำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในตำบลหนองไข่น้ำพร้อมด้วยโรงเรียนหนองแคสกิจพิทยาได้ร่วมมาทำจิตอาสาพัฒนาวัดโคกมะตูมการทำบุญในเรื่องของจิตอาสาคือการเสียสละโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน
วันนี้ทางวัดโคกมะตูมได้จัดกิจกรรม ที่ว่าจิตอาสา แล้วก็ยังได้นำ สิ่งของถุงยังชีพ มอบให้แก่ ญาติพี่น้องที่ มีความยากลำบาก ได้มารับสิ่งของ ในส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนั้นก็จะไปมอบให้ ผู้ป่วยติดเตียง อยู่ที่บ้าน ก็บุญทั้งหลายที่ได้กระทำมา นี้ก็จะได้ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระ ชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม แล้วก็จะเทิดทูนนะ ชาติศาสนา สถาบันพระมหากษัตริย์ของเราให้มีความอยู่เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปขอเจริญพร
ท่านผู้ชมครับจิตอาสาพัฒนาเป็นหนึ่งในจิตอาสาพระราชทานตามพระราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ต้องการให้พี่น้องประชาชนช่วยกันพัฒนาท้องถิ่นของแต่ละชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเป็นชุมชนที่ยั่งยืนและเข้มแข็งต่อไปในอนาคตครับวันนี้หมดเวลาของฟ้าห่มดินแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน